การดำเนินงานศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ตำบลกายูบอเกาะ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา ชุมชนตำบลกายูบอเกาะ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา เกษตรกรส่วนใหญ่ปลูกทุเรียน มีการรวมกลุ่มกันเป็นแปลงใหญ่ ในแต่ละปีจึงมีการใช้ปุ๋ยเพื่อใช้ในการบำรุงผลผลิตเป็นจำนวนมาก เกษตรกรจึงมีแนวคิดความต้องการลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มประสิทธิภาพของผลผลิตให้ดีขึ้นกว่าที่เคยเป็น จึงได้มีการจัดตั้งศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ตำบลกายูบอเกาะ ขึ้นในปี 2561 ณ หมู่ที่ 3 บ้านบือยอง ตำบลกายูบอเกาะ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา เพื่อเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาศักยภาพด้านการจัดการดิน และปุ๋ยแก่ชุมชน โดยให้สมาชิกบริหารจัดการดำเนินกิจกรรม การใช้ปุ๋ยเพื่อลดต้นทุนการผลิตอย่างต่อเนื่อง สร้างความยั่งยืน และเกิดการขยายผลออกไปสู่ชุมชนอย่างกว้างขวาง มีการแต่งตั้งคณะกรรมการ และแบ่งบทบาทหน้าที่ของสมาชิก ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน 32 ราย
ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนที่ตัวนี้คือมีการผลิต ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน และก็มีการผลิตและจำหน่ายปุ๋ยหมัก และก็น้ำหมักชีวภาพ ขยายสู่ไปยังแปลงใหญ่ของตำบลต่างๆ ในอำเภอรามัน และก็อาจจะเป็นลูกค้าต่างจังหวัดก็ยังมาใช้บริการในกลุ่มสดปชของตำบลกายูบอเกาะครับผม
ความคิดริเริ่มในการจัดตั้ง ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ตำบลกายูบอเกาะ ได้เกิดจากการดำเนินงานภายใต้โครงการส่งเสริมการใช้ปุ๋ยเคมี อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อลดต้นทุนการผลิต ปี 2561 ถึง 2564 โดยใช้เทคโนโลยีปุ๋ยสั่งตัด ปุ๋ยอินทรีย์ และปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน และให้มีกลุ่มเกษตรกรในชุมชน บริการตรวจวิเคราะห์ดิน ให้คำแนะนำแก่เกษตรกรในชุมชน และพื้นที่ใกล้เคียง
กลุ่มของเราเนี่ยเริ่มแรกเราจะมีสมาชิกแค่ 20 คน มีการบริการเช็คค่า ที่ดินของเกษตรกร แล้วก็ เราจะมีการ ตั้งค่า ปุ๋ยสำหรับเกษตรกรของเรา แล้วก็กลุ่มของเราเนี่ยตอนนี้มี ทุนหมุนเวียนประมาณ 80,000 กว่าบาท เพื่อหมุนเวียนในการ ซื้อ แม่ปุ๋ยในการผลิต ส่งเสริมแก่ เกษตรกรของเรา
ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ตำบลกายูบอเกาะ ให้บริการตรวจวิเคราะห์ดิน ให้คำแนะนำ การจัดการดินและการใช้ปุ๋ย บริการจัดหาแม่ปุ๋ยเคมี และบริการผสมปุ๋ยใช้เองตามคำแนะนำ ส่งผลให้เกษตรกรในพื้นที่ได้ใช้ปุ๋ยถูกสูตร ถูกอัตรา ลดต้นทุนการผลิต ผลผลิตและรายได้เพิ่มขึ้น มีทั้งการจัดกระบวนการเรียนรู้ ด้านการจัดการดิน และปุ๋ยแบบมีส่วนร่วมให้แก่สมาชิก และการสร้างเครือข่ายไปสู่สพก.และแปลงใหญ่ในชุมชน รวมทั้งพื้นที่ข้างเคียงอีกด้วย
แต่ก่อน สวนของผมนั้นใช้ปุ๋ยตามตลาดสมัยก่อน ปรากฏว่าทุเรียนนี้ ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง พอเข้าโครงการ ของสดปชนี้ปรากฏว่าไปตรวจดิน ปรากฏว่าดินนี้ขาดปุ๋ย ทั้ง3ตัวเลย หลังจากนั้นผมก็ได้เปลี่ยน พอหลังจากเราใช้ปุ๋ยอันนี้ ปรากฏว่าดีขึ้นรูปทรง ดีมากเลยนะครับ แล้วก็ติดลูกเยอะด้วย นะครับติดลูกเยอะเลยโดยเฉพาะปีนี้ ปกติแล้วปีหนึ่งของผมจะได้ประมาณ 1 ตันครึ่ง แต่ปีนี้ปรากฏว่า ประมาณ2 ตันกว่า ประมาณเกือบเสร็จ3 ตันนะครับปีนี้
ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ตำบลกายูบอเกาะ มีการเชื่อมโยงเครือข่ายชุมชน และหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ เช่น องค์การบริหารส่วนตำบล สำนักงานพัฒนาที่ดิน ตรวจบัญชี กรมชลประทาน และกรมวิชาการเกษตร โดยมีเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอรามันคอยเป็นพี่เลี้ยง
ครับอบต.กายูบอเกาะมีส่วนสนับสนุน กลุ่มนี้นะเป็นอย่างดี ถึงเราจะเอากลุ่มนี้เป็นตัวอย่าง เพื่อจะขยายให้ครบทั้งหมู่แล้วคือมี16หมู่ในตำบลกายูบอเกาะชาวบ้านในพื้นที่ดีใจเป็นอย่างมากที่ว่าเราเป็นหน่วยงานของรัฐที่ใกล้ชิดกับชาวบ้านในพื้นที่นะและได้สนับสนุนทุกวิถีทางที่เรา จะสนับสนุนได้นะรวมทั้งงบประมาณและบุคลากรแล้วก็ส่งมาสนับสนุนของกลุ่มนี้ครับ
ตำบลกายูบอเกาะได้รับการยอมรับจากเกษตรกรภายในชุมชน และตำบลใกล้เคียง รวมทั้งเกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่ ได้เข้ามาใช้บริการของศูนย์อย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ตำบลกายูบอเกาะยังเป็นกลไกหนึ่งในการขับเคลื่อนการดำเนินงานของศูนย์ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านดิน และปุ๋ยของชุมชนอีกด้วย
สิ่งที่คาดหวังก็คือว่าคาดหวังในส่วนก็คืออยากจะให้ทางกลุ่มของเราก็คือว่า มีกลุ่มที่เข้มแข็ง แล้วก็เป็นจุดบริการหรือเป็นจุดที่ให้ความรู้ให้กับ บุคคลภายนอกที่ว่ามาศึกษาดูงานครับผม
ขอขอบคุณ กลุ่มอารักขาพืช สำนักงานเกษตรจังหวัดยะลา สำนักงานเกษตรอำเภอรามัน ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ตำบลกายูบอเกาะ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา